มาถึงตอนเช้ามากนะคะพี่เปอร์
เช้าโคตร
ออกจากกรุงเทพประมาณ กี่โมงตี 5ตอนนี้ยังไม่6 โมงเลยค่ะมาเช้ามากนะคะมาเปิดไฟเองแล้วก็ยังไม่มีคนมา ขอโทษนะคะ ค่ะนี่มีคนมาเปิดแล้ว ขอบคุณค่ะหนูหาที่เปิดอยู่เมื่อกี้ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะวันนี้เล็บยาวมาก ไม่น่าตีดี Yeah, this is Paul. Pro.
Old pro.
Old pro.
Semi pro.
<laughs> นี่พี่น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
On the tee come from Mr. Paul, Amata Spring Classic, first hole. Woohoo! ต่อไปเป็นช็อตของ Mr. เปอร์ครับผม
สวยมากค่ะ
กลับมาก่อน เดี๋ยวมาตีอีกลูก เย้หวาเหวี่ยงสวิงให้มั่นใจก่อนต้องรีบตี โอ้ สวยมากอันนี้ <laughs>
วันนี้เป็น partner กัน partner <laughs> Yeah.
ไม่เป็นไร
My partner. Yes. Yeah. โอ้โห unlucky จังเลยนี่ใส่เสื้อสีคล้ายๆกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ลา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 
ลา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 
ลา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 
ลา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  เย้พอถ่ายแล้วตีดีนี่หว่า
<laughs> ต้องมีบ้าง เบาไป โอ้ โอ้โห จะบอกว่าที่นี่นะคะเขามีแอปเปิลฟรีให้ด้วย หลุมต่อไปหลุม17นะคะพา3จะเป็นแบบว่า ตีข้ามไปอยู่เกาะตรงกลางแล้วก็ต้องนั่งเรือ ไปตีอีกทีหนึ่ง
หลุมนี้เป็นเกาะนะครับขออนุญาตใส่หน้ากากนะไม่ไหว
ได้
ร้อนจริง
เยี่ยมครับ
สวยมาก
Hole in one.
โอ้ สวยมาก
รู้สึกยังไงครับจะตีข้ามเกาะครับ
เอา ถ้าข้ามก็เป็นบุญมากค่ะตอนนี้
ตีข้ามเกาะมันก็ไม่ลงเกาะเลยครับต้องตีข้ามน้ำครับ เรียบร้อยลาลาลา
ไม่ลาเลยลงน้ำนี่คือเรือที่เรากำลังจะข้ามนะคะ
ลาลาลา
โอ้ นี่
มีให้อาหารปลาด้วย
ดูครับ นี่คือ partner วะ โอ้โห ดูคนนี้ดีกว่า putt birdie อู้ค่ะคนต่อไป ค่ะโอเค my turn
มาดูนะครับว่าจะพัดบนเกาะหลุมนี้ได้ไหม ระยะขาสั่น อ่านแล้ว
Can't see the fish.
<laughs> ไม่เห็นปลา
ไม่มีปลา
โอ้ปลารอเต็มเลยฮะ
เยอะมาก นะ ว้าว บาย
ต่อไปเป็นหลุมสุดท้าย
ว้าวหลุมสุดท้ายนะคะของคุณเปิดสุวิกรมค่ะวันนี้จะเป็นยังไง
โปเปอร์
โปเพอร์กล้าพูดบ้าง
โปนินจา
อ๋อโปนินจา มันไม่เหมือนนินจานะมันเหมือนขโมยมากกว่าตอนนี้ โอ้ย โอ้โหมาอีกแล้ว
สวยมากครับ partner หลุมนี้นะครับตีอยู่ข้างปราสาท
คนตีก็จะประสาทนะ ทรายค่ะ
Par for par. Nice putt. Yiiwha. เยี่ยมครับ
ขอบคุณค่ะ